อย่าแม่กับน้องภู ทำไปปลูกพี่เอ็มไม่ใช่ว่า แม่ลองเสียงดังตอนน้องภูตกใจ
รู้เรื่องวะ
ก็เช้าวันหนึ่ง
อืม อ่านยังไงไม่มองตัวหนังสือเลยอ่ะ
พี่แอมตื่นสาย พี่แอมตื่นสายแม่ไปปลุกพี่แอมพี่แอม
ไหนไหนอ่ะอ่านหน้าอ่านหน้าต่อไปอ่านหน้าต่อไปอ่ะ
ตกใจ
อ่ะอันนี้นางฟ้าคุณแม่อะไร
อ่ะอ่านอันนี้อ่านนี้
คุณ
แม่ตื่นเช้า แม่
นี่คุณแม่ลองเรียกอะไร
พ่อไปปลูก แม่ พา ไปอุ้มหาพ่อมาไปหาพี่เอ็ม
มั่วแล้วลูกมั่วละ
ที่หอคุณหมอ
<laughs> มั่วละ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่คุณแม่ลองเรียกคุณพ่อให้มาช่วยอุ้มพี่เอ็มไปหาคุณหมอ พี่เอ็มนะ
พี่เอ็มหน้าแดงดูลงมาไม่ยิ้มให้น้องภูทันทีเลยน้องก็เลยร้องไห้ กลัวพี่เอ็มไม่หาย
อ่ะแล้วไงต่อลูกพี่อะไร
ที่พี่เอ็มตื่นสายแม่กับน้องลูกไปปลูกแก้และพี่เอ็มไม่อยากไป
นั่นมันหน้าแรกแล้วลูกเอาใหม่
มั่วอีกนะ
เอาใหม่ที่โรงพยาบาลทำไมลูก
อ่านอ่านอ่านไม่ใช่อ่านนี้
ที่โรงพยาบาลน้องก็เห็นกันปวดมากมายข้างในน้องก็เลยไม่กล้าเข้าไป
เก่งมากลูกอ่ะแล้วคุณพ่อกับพี่เอมยังไงต่อลูกเข้าไปทำไม
คุณ แม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่กับพี่เอ็มไปหาคุณหมอน้องก็ทำงานตื่นเต้น
ไหนหนูแต่งเองปะเนี่ย
ที่น้ำพูดตื่นเต้นเนี่ย
หนูแต่งเองปะเนี่ยลูกฮะ
หนูไม่จัดเอง
หนูแต่งนิทานเองปะเนี่ย
ไหนอ่ะแล้วจะอ่านจบยังอ่ะ
เอาเร็วน้องฟ้าอ่านจบยังเร็วเร็วเร็วนี่
ยังไม่ ยังไม่จบเลยมาต่อ
เร็วน้องพูดห่วงพี่เอมแล้วไงต่อ
น้องพี่เอ็ม
จึงยัง
กำลัง ดูยังกดต้นไม้ให้แม่หนูไม่ กับคุณบอไม่ไปกับ พ่อเดี๋ยวนี้
อ้าวแล้วไงต่อลูกไม่นานคนเจ็บอะไร
คนติดก็ออกก็กลับออกมา
ก็ แล้วไงต่อ
ให้คุณหมอให้คุณหมอทำไมอ่ะ
นี่ดูสิมีรอยเลือดหายไปใช่ปะ
ตอนลูกหาไป ถ้ามาแบบวันแลอยู่ลงออกเลยเข้าไปหาคุณหมอ
เออแล้วอีกคนก็อะไรปวดอะไร
อีกคนปวดท้องนั่งตรง นั่งเอ่ยเข้าไปหาคุณหมอ
อ๋อแล้วไงต่อไม่นานคนปวดท้องก็
คนก็ปวดตรงว่าก็กลับออกมาถ้าทานหน่วยแต่ไม่ปวดท้อง
ถึงคราว
ที่แท้จริงตรงกับพี่ไม่อยากมามูทำยำตื่นเต้
มองน้ำอย่างตื่นเต้นไม่นานพี่เอมก็
น ไม่เอ็มพูดออกมา แล้วหลับออกมาด้วย
คุณพ่อบอกว่า
ตา คุณรู้หรือว่าพี่เอ็มตื่นสาย
ตื่นขึ้นมาแล้วก็
ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลย
เดี๋ยวก็
ดู
หาย
ดูก็หายแล้ว
แล้วแล้วเปิดมาเราจะจบแล้วลูก น้องพุธนั่งเฝ้าดูพี่
No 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 เฝ้า no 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 บู ตรงวัน no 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 บูหัวพี่แอม
ห่วงพี่แอม
ไอ้ชี้หน้าที่เจ๋งเลย
แล้วพี่เอมทำไมพี่เอมหน้าไม่ทำไมหน้าไม่แดง
ไม่สบาย
น้าไม่ได้อยู่หน้าไหนอ่ะ
นี่หน้าไม่แดงแล้วตัวก็ทำไม
ตัวก็เย็นไม่ร้อน
แล้ วตัวก็หอมหอม
<laughs> ตัวก็หอมหอมอะไรล่ะ
ตัวไม่ร้อนแล้ว
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยลูก ตัวไม่ร้อน
ตัวไม่ลม
และก็ยิ้มให้
ยิ้มก็ยิ้มให้น้องบัวทันทีเลยน้องกูที่ตัวน้องมันตกก็หายแล้ว
โอ้มัวละมัวละ อ่ะน้องพูดดีใจรีบวิ่งไป
น้องฟูเล่นไปหาแม่
แล้วน้องพุธก็
แต่ น้องฟูก็สะดุดล้มเสียก่อนน้องก็แต่มาไม่ตา แม่บอกตรงกู เข้าไปบอก แล้วพี่ไม่สบาย
จ้ะลูกจ้ะ
จ้า
เนี่ยแหละน้องพุธทำไงต่อลูก
แต่นี่นี่คนเข้ากันพี่น้องกันนะ
ฮะ
สวยทั้งคู่เลย
โนโบโนบูห่วงแม่
สองคนที่เข้ากันเขาพี่น้องกันพี่สาวกับ
ใคร
สะดุ้งตกใจ
น้องสาว
เมื่อไหร่
เสีย
เขาเบอร์ 10301
เสียงแม่
แต่ก็รีบบอกคุณแม่ว่า
310 พี่น้อง
เออพี่น้องกันพี่สาวกับน้องสาว
อะไรลูกไม่เจ็บอะไร
ว่าไม่เจ็บเลยอ่ะ
คน นี้นี่
ไม่เจ็บมากหรอกครับ
คนยโสธร
มันไม่เจ็บมากหรอกค่ะแต่
สาวอะไร
ต้องอยากหมุน
อ๋อพี่น้องสองคน
สาวยโสธรเออจังหวัด
เธอน้องกูว่ามีแผล
อ๋อยังไม่ใช่ครอบครัวดิ
หรอแม่ยิ้มแล้วบอกว่า
พี่น้อง
ไม่แผล
สวย
แล้วบอกว่าไม่ต้องหาแล้ว
จะเห็นแล้วเหรอ
ไม่ต้องหาคุณหมอหรอกจ้ะ
มัน คุณแม่บอกเป้ว่าแม่ไม่บ้าขโมยลูกจ้ะ
แล้วคุณแม่ก็
แม่คุณ แล้วก็แม่ก็ทายาให้เราพูดเลย
แล้วไงต่อลูกจะจบแล้วจะจบแล้ว
แล้วจบละ
คุณแม่กับน้องพุธไปหาพี่เอ็มน้องพุธบอกว่าพี่เอ็มอะไรนะ พี่เอ็มทำไมลูก
แม่ทำไม
พี่เอ็มหายไข้แล้วคุณแม่ก็บอกว่าน้องพุธก็หายกลัวหมอแล้วไงล่ะลูก ปาบอกจบแล้วสวัสดีค่ะเร็ว
ไปโยน
สวัสดีค่ะแล้วก้มหัวสวยๆลูก
สวัสดีค่
ก้มหัวด้ว
สวัสดี
ะ
ย
ค่ะ
โอ้
โอ้สวยมาก
ก้มมากไปป่ะเนี่ยลูก